วันนี้เราก็ไปเที่ยวกันนะครับ หรือว่าออกไปเดินทางนะครับ ไปดูประเทศไทยกันครับ ไปดูสิ่งที่สวยงามนะครับ ขนาดเราขับรถออกไปข้างนอกนะครับ ก็มีแต่ทางรถงามๆนะครับ บ้านเมืองก็สวยนะครับ แล้วก็ป้ายโฆษณาคือแบบใหญ่มากนะครับ ประเทศไทยสิ่งที่เราได้เห็นนะครับทุกคน อันนี้ผมก็จะไปฝากพี่น้องชาวลาวทางบ้านนะครับ เพราะว่าไม่มีทางรถงามๆแบบนี้ใช้แน่นอนครับ ทางบ้านเรานะครับ นี่ก็คืออยู่ในประเทศไทยนะครับ สิ่งที่ผมได้มาเห็นนะครับ สิ่งที่ผมได้มาเจอนะครับ ผมก็มีรถขับคันหนึ่งนะครับ เราก็ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะครับ ทุกคน ก็ดูไปแบบยาวๆนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เส้นทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันสวยงามมากเลยนะครับ ทุกคน ก็คือแบบเส้นทางนี่คือตรง ก็คือตรงอย่างเดียวเลยทุกคนครับ ไม่มีโค้งนะครับ ไม่มีเลยว่าคือเป็นคดหักศอกนะครับทุกคน คือแบบเป็นเส้นทางนี่คือตรงมากแล้วก็สวยมากนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เส้นทางนี่ก็ 2 เลนนะครับ หรือว่าเป็นเส้นทาง 8 เลนนะครับทุกคน หรือว่า 6 เลนนะครับ เส้นทางคือใหญ่มากนะครับ อันนี้เราก็เพิ่งออกจากบ้านกันมาไม่นานนะครับ ประมาณสัก 10 นาทีนะทุกคน ก็เพิ่งออกจากปั๊มเลยนะครับ เพิ่งเติมน้ำมันรถเต็มถังนะครับ เต็มถังนี่ก็อยู่ 300 นิดๆนะครับ คน รถของผมนะครับ ของผมก็ใช้เป็นรถ M Slash นะครับ ผมซื้อมาได้มา 4 ปีแล้วนะครับ ที่คบกับแฟนครั้งแรกนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าขับคันนี้มามันก็ไม่เคยจะทำหรือว่าไม่เคยงอแงให้เราเลยนะครับ ผมก็คือใช้มันมายาวนานมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะงอแงมากก็คือเหยียบเอาแต่เหล็กนะครับ จิ้มมากบ่อยมากนะครับ ที่แบบเราขับรถเครื่องใหญ่มานะครับ แบบผมเหยียบเอาตะปูหรือว่าเหล็กนวดนะครับ คือแบบเยอะบ่อยมากนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนยางรถมาอีกก็นะครับ ก็โลนจิ้มเอาเหล็กนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมายังไม่ถึงแต่ 5 วันนะครับ ไปเหยียบเอาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เส้นทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เส้นนี้ก็มุ่งตรงขึ้นไปสุพรรณนะครับทุกคน ผมบอกเลยมันสวยงามมากนะครับ สวยกว่าเส้นทางที่ออกไปต่างจังหวัดที่บ้านผมนะครับ ผมบอกเลยมันเทียบไม่ได้เลยนะครับ ขนาดตัวเมืองเวียงจันทน์นะครับ เทียบไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เส้นนี้ออกขึ้นไปทางสุพรรณนี่ก็เป็นเส้นทาง 4 เลน 6 เลนบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงนะครับ แต่ว่ามันสวยนะครับ นี่ครับ ก็ออกมาข้างนอกนี่ก็จะเริ่มมีแบบธรรมชาติขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นป่าไม้เขียวนะทุกคนครับ หรือว่าเป็นแบบที่สีเขียวนะครับทุกคน นี่ครับ ก็มีรถยนต์ที่แบบเยอะแยะมากมายนะครับ ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทาง 3 เลนนะครับ ผมก็ตัดไปแบบยาวๆนะทุกคนครับ คลิปนี้ก็ 15 นาทีก็เอาใจลุ้นช่วยไปดูด้วยกันนะครับ ผมบอกเลยอยู่ที่ประเทศไทยนี่มีแต่เส้นทางรถงามๆ สวยมากครับทุกคน ก็ผมบอกเลยมีหลายคนอาจจะเคยไปเที่ยวสุพรรณกันมาแล้วนะครับ เพราะว่าสุพรรณนี่ก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องของเรานะครับ มีหลาย FC เขาบอกผมว่า ทางสุพรรณนี่ก็คนลาวสมัยก่อนที่เขายกย้ายกันมานะครับ หรือว่าคนลาวเวียงจันทน์กันเองทุกคนครับ ก็ 100 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ เราก็เพื่อเป็นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนกันมานะครับ ก็มีอะไรที่แบบมันตื่นเต้นตื่นใจมากเลยนะครับ ที่มีหลายคนที่บอกว่าเมืองสุพรรณนะครับ มีแต่คนลาวเวียงจันทน์นะครับ สมัยก่อนที่เขายกย้ายมาประมาณ 100 ปีที่ผ่านมานะครับ หรือว่าตั้งแต่สมัยก่อนฝรั่งเศสที่เขามาปกครองลาวนะครับ ผมก็ได้ยินนะครับทุกคน ก็มาลุ้นมาดูกันนะครับทุกคน ของว่าผมก็เคยดูประวัติศาสตร์มานะครับ ที่แบบว่าคนลาวเวียงจันทน์สมัยก่อน 100 กว่าปีนะครับ ที่เขาอพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยสมัยก่อน ตอนแรกผมก็คิดว่ามาอยู่แต่แถวแถบอีสานอย่างเดียวนะครับ ที่จริงคือไม่ใช่เลยนะครับ เขามาอยู่ทุกๆจังหวัดของประเทศไทยเลย ผมก็ดีจกดีใจนะครับ ที่ว่ามีคนลาวสมัยก่อนที่เขายกย้ายมานะครับ เพราะว่ามีล่านิคมหรือว่าฝรั่งเศสเขามาปกครองลาวสมัยก่อนนะครับ เรื่องนี้ผมก็รู้อยู่นะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ผมก็ได้เรียนมานิดนึงนะครับ แต่ผมก็เล่าเรื่องละเอียดไม่ออกนะครับ แต่ว่าผมเคยได้เรียนมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็ผมก็ดีใจนะครับ ที่มีคนลาวมาอยู่ตั้งแต่ 100 กว่าปีนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ อยู่ในประเทศไทยนี่คือแบบมันเจริญมาก แล้วก็สิ่งที่เราเป็นลูกหลานของเขานะครับ แต่เรามาอยู่บ้านเมืองเขาก็เหมือนแบบบ้านเราหลังที่สองนะครับ เพราะว่าประเทศไทยกับประเทศลาวนี่ ผมจะคิดอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ว่าประเทศไทยนี่เหมือนเป็นตัวเมืองที่เจริญแล้วก็พัฒนาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นบ้านของผมนะครับ ผมคิดว่าเป็นเขตบ้านนอกนะครับ หรือว่าเป็นเขตชนบท หรือว่าอยู่ในบนดอยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคล้ายๆคลึงกันที่ว่ายังไม่พัฒนาไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมจะคิดแบบนี้เสมอนะครับ ผมไม่ได้คิดแบบลบหรือว่าบวกนะครับ ผมจะคิดว่าประเทศไทยกับประเทศลาวนี่คือ อย่างน้อยก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับ เพราะว่าเราพูดภาษาเดียวกัน คือแบบรู้เรื่องนะครับ แต่คนไทยบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ หรือว่าคนไทยกรุงเทพนะครับ คำว่าเราเป็นพูดภาษาลาว หรือว่าแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ ขนาดผมเป็นคนไทยใต้นะครับ พูดมานะครับ ผมก็จะฟังงงๆนะครับ คำว่าเราจะไม่เคยยินเขาพูดเลยนะครับ คำว่าเขาพูดเอาแบบคนไทยเลยนะครับ ก็จะรู้กันนะครับ นี่ครับ ผมก็จะพาทุกคนมาชมเส้นทางงามๆนะครับ ผมก็ได้ขึ้นไปทางสุพรรณนะครับ ผมบอกเลยว่าขึ้นมาทางสุพรรณนี่ก็สวยมากทุกคนนี่ครับ ก็มีรถยนต์ที่แบบเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับ ประมาณสัก 80 90 นะครับ เพราะว่ารถมันก็จะเยอะนะครับ แล้วเขาก็จะวิ่งเร็วนะครับ คันว่าเราวิ่งช้านะครับ มันก็จะทำให้เขาเกะกะทางของเขานะครับทุกคนครับ เพราะว่ามันจะไม่มีเป็นเส้นทางรถของมอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็จะเป็นเส้นทางเดียว คือแบบลวดไปเลยนะครับทุกคน วันนี้ก็ เราไปกันนี่คือแบบบรรยากาศคือแบบดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใสมากทุกคน แต่ว่าเราไปถึงที่นู้นก็คือฝนตกนะครับทุกคน ผมบอกไว้เลยว่าเมืองสุพรรณนี่คือแบบสวยมากนะครับ เป็นตาน่าอยู่อะทุกคน สิ่งที่เราเป็นคนลาวได้มาเห็นนะครับ นี่ครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละเส้นทางนี่ก็จะมีเป็นป่านะครับ ลูกรังนิดนึงนะครับ ไปนิดนึงก็คือเป็นหมู่บ้านชุมชนไปเลยนะครับ ประเทศไทยนะครับ จะไม่เหมือนอยู่ที่บ้านผมนะครับ คือแบบไปบางทีนี่คือแบบเป็นกิโลกิโลนะครับ จะไม่มีเป็นบ้านคนเลยนะครับ มีแต่ป่าครับ มีแต่เขาอย่างเดียว คือแบบอันตรายมากประมาณนี้นะครับ หรือว่าผู้คนก็อยู่กันน้อยนะครับ จะไม่เหมือนอยู่เมืองไทยนะครับ ว่ามีผู้คนอยู่กว่า 70 ล้านหรือ 80 ล้านคนนะครับทุกคน แบบเยอะมากนะครับ นี่ครับ ผมก็มาเจอกับรถสวยมากทุกคนนะ หรือว่าเป็นรถหรูของประเทศไทยนะครับ คนไทยเขาเรียกว่ารถหรูนี่ก็ต้องแบบว่าเป็นรถปอร์เช่ เป็นรถยุโรปอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถแต่งใช่ไหมทุกคนครับ คือมันสวยมากนะครับ ครับ ผมพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผมก็จะเรื่องรถแบบนี้ผมก็จะไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ทุกคน คือแบบสวยมากนะครับ คันนี้ก็กี่ล้านนะครับ ทุกคนสามารถบอกผมได้นะครับ ผมก็ไม่กล้าขับสีเขานะครับ ผมก็เพิ่งมาเจอตรงที่ไฟแดงนะครับทุกคน ก็ไปยาวๆนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าคันนี้จะไปทางเดียวกันหรือเปล่านะครับ เราจะไปดูกันนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ เจอรถหรูกลางทางนะครับ วันนี้นะครับที่เขาไปนะครับ คันนี้ก็ดูป้ายก็คือเป็นป้ายกรุงเทพนะครับ ทุกคน หรือว่าเขาออกไปเที่ยวกันนะครับ ผมบอกเลยคนไทยนี่ก็เป็นวันยงวันหยุดเขานะครับ เขาก็จะเน้นไปเที่ยวนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าคนไทยเขาจะชอบไปเที่ยวธรรมชาตินะครับ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับ ผมบอกเลยมันสวยกว่าที่อะไรที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็เราไม่เคยเจอนะครับ เพราะว่าเมืองที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับ เขาทำให้เราได้ไปแล้วนะครับ เราก็จะอยากไปอีกรอบหนึ่ง รอบสอง รอบสามนะครับ ถ้าเรามีรอบหนึ่งก็ต้องมีรอบสองนะครับ มีรอบสองก็ต้องมีรอบสามอะไรแบบนี้นะครับ สถานที่เมืองไทยนี่คือเขาจัดขึ้นมาอย่างสวยงามมากนะครับ เขาจะไม่ทำให้รู้สึกว่าไปแล้วดูน่าเบื่อนะครับ รู้สึกว่าไปแล้วไม่สวยอะไรประมาณนี้ครับ เดินทางยากนะครับ คือไม่มีนะครับ มีแต่เดินทางง่ายแล้วก็เดินทางแบบสบายนะครับ คันว่าขึ้นเขาจริงๆ อาจจะไม่แน่นอนนะครับ นี้ผมก็ยังไม่เคยไปถึงขั้นนั้นนะครับ ก็เคยแบบว่าไปรู้สึกว่าไปแบบสบายๆนะครับ ไปแบบชิลๆอะไรประมาณนี้ครับ ขึ้นรถก็คือแบบเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ ผมก็ชอบนะครับที่ไปเที่ยวไทยนะครับ ผมก็ยังคิดไว้ในใจเลยว่า ผมอยากไปผจญภัยเมืองไทยสักรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เงินคำไม่ต้องใช้อะไรเยอะมากมายนะครับ เราใช้แค่ร่างกายเราไปนะครับ คันว่าเราไปรอดก็คือเก่งมากนะครับ คันว่าเราไปไม่รอดเราก็แค่กลับบ้านมาทำงานแค่นั้นนะครับ ผมคิดแบบนี้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ ดีใจนะว่าเราเติบโตขึ้นมาแล้ว เราได้มาอยู่เมืองไทยนะครับ ก็คือแบบความฝันความคิดของเราตั้งแต่ยังน้อยยังเด็กเลยนะครับ แต่ถึงมาวัยหนึ่งนะครับ เราก็มีโอกาสนะครับ ได้มาอยู่เมืองไทยนะครับ ผมก็ดีใจนะครับ สิ่งที่เราได้มาเห็นนะครับทุกคน นี่ครับ อยู่รถเมืองไทยนะครับ รถสูงมากทุกคน ผมก็ขับรถก็สูงแล้วนะครับ แต่ว่าสูงได้เท่าแค่ล้อรถยนต์ของเขาอะทุกคน โอ้ย รถนี่คือแบบเขาแต่งสวยมากนะครับทุกคน นี่นะครับ เราก็ตามรถมาแต่งมาเรื่อยๆนะทุกคน คันรถสีส้มหรือว่าสีเหลืองนะครับทุกคน สวยมากอย่างนี้ทุกคน ผมบอกเลยทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ไม่ให้คนลาวผิดหวังเลยทุกคน ไปที่ไหนก็มีแต่เส้นทางรถงามๆนะครับ นี่เลยครับ เส้นทางรถเมืองไทยนะครับ ผมบอกเลยออนซอนมากนะครับ โค้งก็คือเป็นโค้งแบบไกลๆนะครับ ไม่ทำแบบโค้งแคบเลยนะครับ ทางรถอยู่เมืองไทยนะครับ แล้วก็คือแบบตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ผมนับได้เลยนะครับว่าทางรถเมืองไทยมันมีอยู่กี่โค้งนะครับ <laughs> ผมพูดจากใจเลยทุกคน เพราะว่าผมได้มาเห็นนี่คือแบบทางรถอยู่ที่เมืองไทย โค้งนี่คือแบบแทบจะไม่มีเลยนะครับ มีแต่คือแบบตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ว่าเป็นแยกแบบนี้นับไปเลยครับ หนึ่งโค้ง สองโค้งนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ไปเรื่อยๆก็คือแบบมีแต่เส้นทางที่แบบปูคอนกรีตนะครับ หรือว่าเป็นเส้นทางลาดยางมะตอยนะทุกคน ผมบอกเลยว่าเมืองไทยนี่คือเส้นทางรถนี่คือแบบต้องมาก่อนนะครับ นี่เลยครับ เขาเรียกว่าประเทศที่พัฒนาเจริญแล้วนะครับ สิ่งที่ประเทศไทยเขาจะยังไม่ได้ทำก็คือเอาสายไฟลงใต้ดินนะครับ ผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าว่าประเทศไทยเอาสายไฟลงใต้ดินแล้วนี่คือแบบ โอ้ น่าจะเรียบร้อยนะครับ คือแบบบ้านเมืองคือแบบเรียบหรูไปเลยนะครับ แต่ผมก็ยังคิดอีกมุมหนึ่งนะครับว่าประเทศไทยเอาลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าประเทศไทยมันเพียง มันทุ่งเพียงใช่ไหมครับ น่าจะดูแลยากนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็ฝนตกแล้วก็ท่วมบ่อยท่วมง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีภูเขาอะไรแบบนี้กันนะครับ ก็เลยแบบมันดูแบบท่วมง่ายนะครับ เพราะน้ำมันก็จะตกค้างนะครับ อย่างเมืองกรุงเทพนะครับ ฝนตกหนักนิดนึงก็คือแบบถนนนี่คือแบบน้ำก็จะขังเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ยังมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์มาบอกว่าทางรถอยู่ที่เมืองไทยนี่ก็เกือบเอาทองมาทำปูทางได้เลยนะครับ ผมบอกเลย ใช่ครับ ขนาดนี้ก็มันสวยงามกว่าอยู่แล้วนะครับ ของว่าอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ หรือว่าอยู่ทางบ้านผมนะ มันไม่ได้มีแบบนี้นะครับ ว่ามีทางรถปูซีเมนต์หรือว่าสวยแบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เขายังทำสร้างเป็นเกาะกลางหรือว่าปลูกต้นไม้นะครับ เขียวขจีไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ผมบอกเลยว่ามันสวยมากนะครับ มันรู้สึกว่า เราต้องอยู่กับธรรมชาตินะครับ เพราะว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องอยู่กับธรรมชาติให้เป็นนะครับ ไม่ใช่ว่ามนุษย์เรานะครับ อยู่กับ เอ้ย ธรรมชาติอยู่กับมนุษย์นะครับ คำว่าธรรมชาติอยู่กับมนุษย์นี่คืออยู่ยากนะครับ เราก็ต้องไปทำลายมันใช่ไหมครับ เราต้องแบบอนุรักษ์มันใช่ไหมครับ คำว่าเราไม่อนุรักษ์มันก็คือไม่ได้นะครับ แต่คนไทยนี่คือแบบเขาจะปลูกต้นไม้ข้างทางนี่คือเยอะมากนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นเราได้เจอวันนี้ สิ่งที่เราไปเที่ยวเนี่ย หรือว่าเราได้ออกไปต่างจังหวัด ไปขึ้นมาทางเส้นทางสุพรรณกันนะครับทุกคน แต่เส้นทางนี้คือหมายเลขอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้นะทุกคน ผมก็ไม่ได้สังเกตเลยนะครับ ผมก็ไปตาม GPS เรื่อยๆนะทุกคน ผมก็ไปที่ไหนแล้วแต่นะครับ ก็จะเน้นใช้ GPS เอานะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ผมก็จะอ่านหนังสือไทยไม่เป็นนะครับ แล้วสอง ผมก็จะใช้แค่ความจำหรือว่าความสามารถของตนเองที่แบบออกไปข้างนอกนะครับทุกคน นี่นะครับ ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ไม่มีโค้งเลยทุกคนครับ คือแบบตรงอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อเป็นกิโลนะครับ ตรงไปอย่างเดียวเลย อิจฉานะครับ ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ก็รถคู่ใจนะครับ ไปเรื่อยๆทุกคน ก็มีรถหรูๆ รถสปอร์ตอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ สิ่งที่คนไทยเขาชอบ เรียกว่ารถสปอร์ตหรือว่ารถหรูของเขานะครับทุกคน อย่างที่บ้านผมนี่ก็เป็นรถกระบะ รถเก๋งนี่ก็คือเป็นรถหรูแล้วนะ อยู่ฝั่งลาวนะครับ เพราะมันแพงมากนะครับ ถ้าว่าเป็นอย่างคนธรรมดาอย่างบ้านผมนะครับ ก็คือซื้อไม่ได้นะครับ คันว่าคนที่แบบทำธุรกิจมีตังค์มีเงินนะครับ หรือทำการดีๆนะครับ ก็จะมีเงินซื้อรถเก๋งรถกระบะนี่นะครับ แต่อยู่ที่ประเทศไทยก็เป็นรถหรูนี่ก็ต้องแบบเป็นรถสปอร์ตเลยนะครับ นี่เลยครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ นะครับ ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนี่ก็คือเข้าเมืองแล้วนะครับทุกคน เรียกว่าเข้าเขตตัวเมืองสุพรรณแล้วนะครับทุกคน ก็จะใกล้ถึงตัวเมืองที่เราจะเข้าไปเที่ยวนะครับทุกคน นี่ครับ เส้นทางรถอยู่ที่ประเทศไทย ขนาดตัวเมืองเขานะครับ เขาจัดขึ้นมาอย่างดีมากนะครับ บ้านเมืองนี้ก็คือแบบไกลกับทางรถมากนะครับ แล้วก็ทางรถต้องแบบเส้นใหญ่เส้นโตนะครับ เส้นทาง 6 เลน 4 เลนนะครับ คือแบบใหญ่มากนะครับ ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ผมก็ไม่ได้เร็วนะ รถผมนะครับ บิดนะครับทุกคน ก็เร็วแค่สูงสุดก็แค่ 101 101 นะครับ ก็บิดขึ้นเกินนั้นก็ไม่ขึ้นนะ เพราะรถมันเก่ามากแล้วนะครับ รถนี้ก็ประมาณสัก 7-8 ปีแล้วทุกคน เพราะว่ามันออกมาตั้งแต่รถปี 2018 นะครับ แล้วผมก็ใช้งานอยู่นี่ก็ ผมมาใช้อยู่ 4 ปีกว่าๆแล้วนะครับทุกคน ก็คือว่ามาอยู่กับผมยาวนานมากนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่เคยพังนะ แต่ก็เคยมีกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆนะทุกคน แบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมก็ชอบนะครับ เลือกเป็นบิ๊กไบค์นะครับ เราไม่มีเงินซื้อบิ๊กไบค์ก็จริงนะครับ แต่ว่าซื้อรถอะไรที่มันใหญ่กว่ารถเวฟนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน หรือว่า ผมก็รถคันแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ผมได้มาซื้ออยู่ที่ประเทศไทยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบเป็นชื่อของผมนะครับ ก็เป็นของเรานี่ครับทุกคน ก็ความตั้งใจของคนหนึ่งที่เป็นเด็กบ้านนอกนะครับ